สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะแนะนำการใช้งานโปรแกรม S-O Line ค่ะ โปรแกรม S-O Line นะคะ มีหน้าที่คำนวณหาแนวเส้นและระยะห่างของเส้น มักจะนำไปใช้ในงานติดตั้งกังหันลมหรือทำสวนยางค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม S-O Line ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ค่ะ อันดับแรกกดปุ่มเพจค่ะ เปลี่ยนหน้าไปหน้า สาม นะคะ กดเข้า เอฟ สาม ค่ะเมนู กดปุ่มลูกศรขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะเจอกับโปรแกรม S O Line ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Enter ค่ะ ค่ะ แล้วให้เราทำการใส่ค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องก่อนนะคะ กดเลื่อนลงมาที่ เอส ที เอ็น Data ค่ะ Enter ค่ะ ค่าพิกัดนะคะ เราจะใส่เป็นค่า N หนึ่งร้อย นะคะ ค่า E หนึ่งร้อยจุดหกหนึ่งศูนย์ อันนี้เราก็จะทำการใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เอฟ สี่ กดปุ่มลูกศรเลื่อนลงมาค่ะที่ เอส ที เอ็น Orient นะคะ เพื่อที่เราจะใส่ค่าพิกัด Backsight ค่ะ Enter ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่เป็นค่าพิกัดกด เอฟ หนึ่ง นะคะ บี เอส ค่ะ เรากำหนดค่าพิกัดจุด backsight ไว้ที่ N หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ ค่า E เป็น หนึ่งร้อย ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ ตัวกล้องจะคำนวณเป็นค่ามุมอะซิมุตออกมาให้นะคะ ให้เราทำการหมุนตัวกล้องนะคะ แล้วเล็งไปยังพิกัด backsight ของเรานะคะ จากนั้นกด เอฟ สี่ ค่ะ Yes ค่ะ จากนั้นนะคะ เรากดปุ่มลูกศรนะคะ ขึ้นไปที่ข้อหนึ่งนะคะ Design Define Baseline นะคะ เพื่อที่เราจะทำการใส่ค่าพิกัดของเส้น baseline ก่อนค่ะ กด Enter ค่ะ ค่ะ พิกัดของเส้น baseline จุดแรกนะคะ เรากำหนดให้ค่า N เป็น หนึ่งร้อยจุดหนึ่งร้อยห้าจุดสี่เก้าหนึ่ง ค่ะ ส่วนค่า E เป็น หนึ่งร้อย นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะจะให้เราใส่เป็นค่ามุมองศานะคะ อันนี้ถ้าเรามีมุมองศาอยู่แล้วเราก็ใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้ากลัวมันจะไม่ตรงกับจุดที่เรากำหนดนะคะ ให้เราใส่เป็นค่าพิกัดค่ะ กดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ พี ที สอง ค่ะ ค่าพิกัดจุดที่สองนะคะ เรากำหนดให้ค่า N เป็น หนึ่งร้อยห้าจุดสี่เก้าหนึ่ง ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่า E เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองสองศูนย์ ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ แล้วก็ Enter ค่ะ ตัวกล้องก็จะคำนวณค่ามุมออกมาให้นะคะ เป็น เก้าสิบ องศา จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เรากดเลื่อนลงมาที่ข้อสามนะคะ Line เราจะทำการหาตำแหน่งของเส้น baseline ก่อนนะคะ กด Enter ค่ะ เราจะใส่ Offset เป็นศูนย์นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการยิงไปที่ตำแหน่งของเส้น baseline ก่อนนะคะ กดที่ เอฟ สี่ นะคะ โอ บี เอส ค่ะ ตัวกล้องนะคะจะคำนวณค่าออกมาให้เรานะคะ เป็นค่า length กับค่า offset นะคะ เราจะต้องทำการปรับละเอียดนะคะ โดยทำให้ค่า length กับ offset เป็นศูนย์นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ค่า offset กับ length เป็นศูนย์แล้วนะคะ เราก็กด เอฟ สี่ ค่ะ stop ค่ะ เราก็จะได้ตำแหน่งของเส้น baseline แล้วนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ตำแหน่งของเส้น baseline แล้วนะคะ เราก็จะกด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะสร้างเส้นใหม่นะคะ ที่ขนานกับเส้น baseline นะคะ ให้เรากดเข้าที่ line ค่ะ แล้วเราก็กำหนดค่าระยะห่างนะคะ ก็จะเป็นค่าระยะห่างจากเส้น baseline นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กด เอฟ สี่ นะคะ โอ บี เอส ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ทำให้ค่า length กับค่า offset เป็นศูนย์นะคะ เราก็จะได้เส้นใหม่นะคะ ที่มีที่ขนานกับเส้น baseline นะคะ ค่ะ จากนั้นก็กด stop ค่ะ ค่ะ แล้วกด อี เอส ซี ออกมานะคะ ค่ะ ส่วนถ้าเราต้องการจะกำหนดค่าระยะห่างนะคะ ให้เราไปที่ point นะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ length นะคะ ก็จะเป็นการกำหนดระยะห่างค่ะ ส่วน offset นะคะ จะเป็นการสร้างเส้นใหม่ค่ะ เราสามารถใส่ค่าระยะของ offset ได้นะคะ โดยที่เราจะได้เส้นใหม่ที่ขนานกับเส้น baseline นะคะ แล้วก็จะมีจุดที่ตรงกับจุดบนเส้น baseline จุดแรกด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ที่ ศูนย์จุดหก ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วกด เอฟ สี่ ค่ะ S O เหมือนเดิมค่ะ กด เอฟ สาม ทำค่ามุมองศาให้เป็นศูนย์นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ค่ามุมองศาเป็นศูนย์นะคะ เราก็กด เอฟ สี่ ค่ะ โอ บี เอส ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำค่าระยะนะคะ ให้เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ตำแหน่งเป็นศูนย์แล้วนะคะ เราก็สามารถวางตำแหน่งณจุดนั้นได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม S O Line ในเบื้องต้นค่ะ ค่ะ สำหรับกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์ครบชุดนะคะ จะเป็นขาตั้งกล้องตัวใหญ่หนึ่งตัว ปริซึมพร้อมฐานหนึ่งชุด ปริซึมพร้อม pole หนึ่งชุดค่ะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ พร้อมฟรี calibrate ให้ สอง ครั้งใน หนึ่ง ปี ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ ค่ะ และลูกค้านะคะที่เข้ามาชมสินค้าหน้าร้านของเรานะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกรนด์ได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ